Search Google เจอผลลัพธ์จาก AI เป็นอันดับแรก เข้า LinkedIn ก็เต็มไปด้วยฟีเจอร์ ปรับแต่งเรซูเม่ด้วย AI ข้อความโปรโมชั่นใน DM หรืออีเมลที่เห็นได้ชัดว่า AI เขียน ยังไม่รวมคอนเทนต์ Brain Rot และคอนเทนต์ง่ายๆ โดยปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกตีตราว่าเป็นคอนเทนต์ขยะเกลื่อน YouTube Shorts และ Reel นานาความคิดเห็นจากมนุษย์ดิจิทัล สะท้อนจากใจแสนเบื่อหน่าย เมื่อคุณค่าและความหมายของเนื้อหาสาระหายไป เพราะ AI กำลังทำให้โซเชียลมีเดียเป็นบ่อขยะเสมือนจริง
คุณผู้ชมค่ะเขามีนิยามของปรากฏการณ์นี้นะคะว่า AI Slop ค่ะ คือเนื้อหาที่สร้างขึ้นมาจากปัญญาประดิษฐ์อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพหรือว่าความเป็นจริงสักเท่าไหร่ทำให้เกิดภาวะข้อมูลล้นแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สนุกๆค่ะ แต่ว่าเนื้อหาไร้แก่นสาร บทความยาวเหยียดเลย แต่พออ่านแล้วไม่มีประโยชน์ รวมไปถึงคำตอบที่ฟังดูฉลาดนะคะ ประโยคที่ฟังดูเวอร์วังเกินจริง แต่ว่าเป็นคำตอบที่มั่วค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ คือทางร้านเอาข้าวมันไก่มาเสิร์ฟให้เรานะคะ แต่พอกินเข้าไปแล้วข้าวเป็นข้าวเก่าค่ะ น้ำจิ้มก็ไม่อร่อย แถมไก่ยังเหนียวอีกต่างหาก เนี่ยแหละค่ะ AI Slop คือดูเป็นของดีมีคุณภาพ แต่พอชิมไปแล้วแหมเสียดายเวลาค่ะ
ไม่ได้ต่อต้านเทคโนโลยี แต่ปัญหาคือมันเยอะเกินไป เหล่าผู้เชี่ยวชาญร่วมสะท้อนมุมมอง นี่คือภัยเงียบจาก AI Slop เมื่อเนื้อหาคุณภาพต่ำกำลังท่วมอินเทอร์เน็ต ความน่ากังวลไม่ได้หยุดเพียงคุณภาพ หากรวมถึงความเสี่ยงจากข้อมูลผิดเพี้ยนหรือบิดเบือนความเป็นจริง
เฮ้ย
ดูนั่นลุงแบกช้างข้ามถนน
เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็น โอ้โห
ลุงไม่หนักหรือนั่นแบกไปได้ไง
ถ้าเราเอาคลิปไปลงคนคงคิดว่า AI แน่ๆ
เช่นคลิปวิดีโอคนแบกช้าง สุดยอดปรากฏการณ์คลิปปลอมโดย AI ท่ามกลางเสียงคอมเมนต์ชื่นชมของผู้สูงอายุในสังคมออนไลน์ แม้จะเป็นเนื้อหาที่ชวนหัวหรือดูน่ารัก หากก็สามารถส่งผลต่อความคิดและการตัดสินใจของผู้คนได้ ร้ายกว่านั้น เนื้อหาจำนวนมากที่สร้างโดย AI มักถูกแนะนำโดยอัลกอริทึมก่อนเนื้อหาที่มนุษย์สร้าง นักเขียนศิลปินหรือครีเอเตอร์จึงเสียพื้นที่และรายได้จากความพยายามสร้างสรรค์ของตัวเอง เมื่อ AI กลายเป็นเครื่องมือที่ทุกคนเข้าถึงได้ การนำ AI มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพย่นระยะเวลาทำงานไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ หากเมื่อครีเอเตอร์ทุกคนใช้เครื่องมือเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจออกมาคล้ายคลึงกัน อินฟลูเอนเซอร์หนุ่มนักสะสมและคนรักงานศิลปะ ทาเคชิ ธนศักดิ์ตั้งคำถาม จะแตกต่างอย่างไรเมื่อใครๆต่างก็ใช้ AI เนรมิต ภารกิจลดผลกระทบคือตรวจสอบแหล่งที่มาให้รอบคอบ สนับสนุนคอนเทนต์จากผู้สร้างจริง และสนับสนุนแพลตฟอร์มที่มีมาตรการติดป้ายกำกับ หรือ watermark เนื้อหาที่สร้างด้วย AI เพื่อรักษาคุณภาพและความน่าเชื่อถือของสื่อดิจิทัล และคงเสน่ห์ของชิ้นงาน
70% ของการที่เราตั้งใจทำแล้วมีอีก 30% ที่มันจะผิดพลาด แต่ความผิดพลาดของมันแหละคือเสน่ห์ ในสมมุติไม่ต้องสมมุติหรอกรูปต่างๆที่เราเห็นพวกนี้มันคือ เราอยากให้มันเป็นอีกแบบนี้ แต่มันจะมีความที่ไม่เสถียรเรื่องลายเส้นเรื่องอะไรพวกนี้ผมว่ามันคือเสน่ห์และส่วน AI สำหรับผมอะผมมองว่าไม่ได้เป็นข้อแตกต่างอะไรมากเจนใหม่ๆจะได้รู้ได้ว่าการที่เสพศิลป์พวกนี้มันจะทำให้เรานอกจากสะสมแล้วเหมือนกับช่วยศิลปินไปด้วยในตัว เพราะว่างานที่เป็นงาน handmade หรือแบบงานศิลปินแบบนี้มันไม่ใช่แบบอะไรที่จะทำมาง่ายๆอ่ะเพราะทุกวันนี้พวกกราฟิกพวกอะไรก็มันก็มีมาเหมือนกัน ถ้าในงาน art อยู่ที่ความรู้สึกของเรามากกว่า ถ้าเราชอบสิ่งไหนเรารู้สึกกับอะไรมากกว่า ก็อยู่ที่ความชอบเลย ไม่สามารถเอามา merge กันได้ว่ามันจะอันไหนดีกว่า
อย่าให้งานวิจัยจาก Harvard Business Review ที่พบว่า ผู้คนรู้สึกหมดไฟและเบื่องานมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าต้องทำงานแบบไม่มี AI ช่วยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง AI เข้ามาช่วยจัดการกับส่วนที่คิดว่ายากมากที่สุดเท่าไหร่ ยิ่งเท่ากับกำลังลดความรู้สึกท้าทาย และความผูกพันกับเนื้องานลงมากเท่านั้น ผู้เข้าร่วมงานวิจัยเผย ตนรู้สึกควบคุมงานที่ทำได้น้อยลง ส่งผลต่อแรงจูงใจโดยตรง เมื่อลองกลับมาทำงานแบบเดิมด้วยตัวเอง งานจึงกลายเป็นความน่าเบื่อและไม่มีอะไรน่าดึงดูดอีกต่อไป นี่คือโจทย์ใหญ่สำหรับองค์กรในอนาคต ทางออกไม่ใช่การยุติเทคโนโลยี แต่คือความพอดีของน้ำหนักไอเดีย เคลียร์ทางให้มนุษย์ยังคงรู้สึกมีความหมาย และภาคภูมิใจกับการเป็นเจ้าของผลงานเอง ชุดา ลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน